ก็สวัสดีครับอยู่กับอู่ช่างหนึ่งนะครับเราก็รับคันนี้มานะครับลูกค้าขับมาเองจากจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมาทำเสื้อลูกกำลังอัดนะครับแล้วก็เพิ่มแคมนะครับเพิ่มลิ้นนะครับ ที่เหลือก็มีท่อกับชามนะครับลูกค้ามีอยู่แล้วนะครับเราก็ทำการไล่ระบบ ทุกอย่างให้นะครับ
อ่านน้ำนิ่งๆนะครับ ฟังเสียงท่อ ก็ประมาณนี้ ก็ฝากร้านด้วยนะครับ อู่ช่างหนึ่งนะครับ ใน YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม และกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปดีๆ ขอบคุณครับ